นี่สิ
ฮะ
นี่คือจดหมายเชิญจากทีมดังๆทั้งนั้นเลย <laughs> ดูนี่สิ Universe Group รู้จักใช่ไหม แล้วนี่ก็ของ Hantec Group นี่ยังมีทีมพีนัทอีก แล้วก็
ฉันพูดไปแล้วฉันจะไม่ทิ้งทีมไบรท์
เฮ้ย ขอร้องละลองคิดดูก่อนเยอะเยอะ
ตอนนั้นฉันยังเด็กเกินกว่าจะรู้ว่าการตัดสินใจของฉันจะทำให้ทีมอื่นไม่พอใจ ตั้งแต่เกมแรกของ Galaxy League ทีมเราโดนดูแลเป็นพิเศษจากทีมอื่นๆเลย นายโอเคไหม นี่
เกมจบแล้ว M ออก เกมจบด้วยคะแนน 3-2
<laughs> แพ้3เกมติดแล้ว จะเอายังไงต่อ <laughs> เข้าร่วมทีมพีนัทเถอะไม่งั้นนายจะลำบากนะ
ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ถึงจะลำบากแค่ไหน แต่คะแนนเราก็ร่วงลงเรื่อยๆจนเราตกอันดับรัวๆเลยในตอนนั้นฉันได้พบกับเพื่อนของฉันเขาช่วยฉัน พลังวิญญาณตนนั้น ที่ช่วยฉันเอาไว้ ชื่อฮามิดิ
เอ็ม ฉันต้องเตือนนาย ถึงฮามิดิจะช่วยพวกนายไปถึงจุดสูงสุด แต่หลังจากนั้นมันจะหลับไหลและขัดขวางไม่ให้เธอใช้พลังอื่นอีก นายต้องหาคำตอบให้ได้
ฉันยอมรับทุกผลลัพธ์เพื่อช่วยทีมของฉัน
เกมจบแล้ว ผู้เล่นวูฟออก ทีมไบรท์เป็นฝ่ายชนะ
ขอบคุณทุกคนอพอลโลซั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 น ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ด็อกเตอร์เอ็ม
เอ้ย <laughs> ทุกครั้งที่ฉันนึกถึงมันฉันยังรู้สึกเหมือนยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
พวกเธอก็ ฟังกันไปบ้างแล้วนี่
เออ
นั่นก็คือเกมอำลาที่เจอกับทีมเดเซิร์ต ฉันใช้ skill Shining Blade เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อจบเกมอย่างสวยงามสมบูรณ์แบบและจากนั้น ฮามิดิ ก็หลับไปและไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย